สำหรับหมักนาวมีสื่อเสียงโด่งดังหลายๆคนหูจักดีมากนาวเป็นหมากไม้ที่มีลักษณะหูบหางม,มุนกลมมีหลดุดศาสตร์ชมแต่แซ่พอมให้คุณประโยชน์หลากหลายที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของคนเฮาบบว่าจะใส่เป็นเครื่องปรุงอาหารเซนวาก้อยกุ้งก้อยปลาก้อยซีน ตำหมักหุงและอื่นอื่นอีกมากมายและใส่เป็นเครื่องดื่มหรือยาแผนบูหารมากนาวก็มีความสำคัญสะาพตัวดังต่อไปนี้แล้วพ่อมที่จะมาแนะนำคุณประโยชน์หลักๆของหมากนาวเกคุณประโยชน์คุณประโยชน์ทีหนึ่งมากนาว เป็นแหล่งวิตามินซีทีดียอดเยี่ยมอยู่ในนนำหมักนาวถูกถูกกลอยมิลลิกรัมมีวิตามินซีอยู่ประมาณห3าสมิลลิกรัมซึ่งเกินปริมาณที่่างกายต้องการในแต่ละมือวิตามินซีมีบทบาทอันสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันคุณประโยชน์ที่สองหนำมักนาว กระตุ้นการหลังของนำย่อยซึ่งสามารถช่วยย่อยอาหารและบรรเทาอาการท้องอืดได้นอกจากนั้นมารกนาวยังส่งเสริมการบีบตัวของลำไส้ปรับปรุงการเคลื่อนไหวของลำไส้และลดอาการท้องผูกคุณประโยชน์ที่สถึงเมนว่ามารกนาวจะมีหลุดสาสตร์สมและฝาด แต่ก็ออกกลิเป็นด่างเมื่อเข้าสู่หางกายการหักษาสมดุลของหางกายเป็นสิ่งสำคัญในการหักษาสุขภาพทีดีนอกจากนั้นมากนาวยังมีความสามารถสวยแก่ความเป็นกดในหางกายให้เป็นกลางได้คุณประโยชน์ที่สี มากนาวยังไห้สารต่านอนุมูลอิสระที่อุดมไปด้วยกรดอะซิตและวิตามินซีและลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชันช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายสลอขบวนการสลายและลดความเสี่ยงของโรคซ้ำเหือ้อ คุณประโยชน์ที่หามากนามีกลิ่นหอมสดชืนซึ่งสามารถหลดกินปากได้ห้าสามารถบ้วนปากด้วยน้ำมักนาวฝานในน้ำเพื่อกำจัดกินปากและเหตให้ล่มหายใจหอมสดชืนคุณประโยชน์ที่หกเสือกันว่ากินหอมของหมากนาวมีคุณสมบัติในการกระตุนอารมณ์ ช่วยให้ระบบประสาทส่งเสริมระบบความหูซึกเพิดเพินผ่อนคลายการวางมักนาวฟานไว้ในห้องหรือใส่สบูม่มกนาวในอ่างอาบน้ำสามารถเหตุให้จิดใจสงบและผ่อนคลายได้คุณประโยชน์ที่เจ็ดมักนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอุนุมูลอิสระ เส่งดีต่อสุขภาพผิววิตามินซีสวยส่งเสริมการสรงาข็งขอคอลลาเจนเพื่อให้ยืดยุ่นและกระ่างใสนอกจากนั้นมากนาวยังต้านเสือ้อแบคทีเรียและยังสวยให้ผิวกระ่างใสและลดสิวและปัญหาผิวอื่นๆอีกด้วยคุณประโยชน์ที่8ด มากนาวอุดมไปด้วยสารอาหารและสามารถเพิ่มความอิ่มและลดการบริโภคอาหารนอกจากนี้กรดอะซิตริกในหมากนาวยังช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมันและสวยให้ห่างไกลเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายขึ้นการดื่มน้ำมากนาวอาจเป็นส่วนหนึ่งของแเนกการลดน้ำหนักได คุณประโยชน์ที่เก่ามากนาวสามารถสวยทำความสะอาดตับและส่งเสริมการล่างผิดสวยกระตุนตับให้ผลิตน้ำบีซึ่งสวยในการหย่อยอาหารและกำจัดของเสียนอกจากนี้รีโบนินในหมากนาวยังสวยกระตุนการหดตรงทงน้ำบีและส่งเสริมการครับน้ำบีอีกด้วย บทสรุปคุณประโยชน์หลักเก่าประการของมักนาวได้แก่วิตามินซีเขม้มข้นส่งเสริมการหอยอาหารเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระดิตเป็นด่างกำจัดกลิ่นปากปรับปรุงอารมณ์ปรับปรุงสุขภาพผิว่วยหลดน้ำนักและส่งเสริมสุขภาพตับ บอกว่าจะกินเป็นหมักไหม่หรือใส่เป็นเครื่องดื่มหมักนาวก็เป็นทางเลือกที่ดียอดเยี่ยมลองใส่โอกาสนี้ในการเพิ่มหมักนาวในชีวิตประจำวันของเราเพื่อพื้นไปกับคุณประโยชน์ของมันและก้าวไปสู่อนาคตที่มีสุขภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้น ขอขอบใจสำหรับคลิปนี้วังว่าคงจะมีผลประโยชน์แก่พวกฐานบรายก็หน่อยพบกันใหม่ในคลิปนะบ๊ายบาย